เด็กผีหลายคนบ่นผมมานะครับว่าช่วงหลังนี่ไม่ค่อยเห็นพี่บูคุยถึงเรื่องของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสักเท่าไหร่ถ้าไม่ได้ลงแข่งถ้าไม่ใช่ก่อนแข่งถ้าไม่ใช่หลังแข่งนี่ก็แทบจะไม่ได้พูดถึงเลยก็เอาตรงๆเลยนะฮะเรื่องของทีมปีศาจแดงช่วงหลังๆเนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรที่พูดแล้วจรรโลงใจสักเท่าไหร่นะมันมีแต่เรื่องแบบหดหู่เหมือนเดิมพูดไปแล้วเดี๋ยวอารมณ์มันจะขึ้นเสียเปล่าๆนะครับก็เลยพยายามจะหลีกเลี่ยงไว้ก่อนนะพูดถึงแมนยูทีไรเนี่ยความดันผมขึ้นนะมันปวดหัวจี๊ดขึ้นมาเลยนะที่แน่ๆคืนนี้นะครับพลพรรคปีศาจแดงจะลงทำศึกคาราบาวคัพรอบ2เป็นครั้งแรกนะน่าจะเป็นครั้งแรกในรอบ10ปีเลยที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องลงเล่นตั้งแต่รอบ2คือก่อนหน้านี้นะฮะทีมในพรีเมียร์ลีกที่ได้เป็นตัวแทนไปทำศึกฟุตบอลยุโรปไม่ว่าจะถ้วยเล็กถ้วยใหญ่ถ้วยน้ำจิ้มเนี่ยเขาก็จะได้รับการยกเว้นให้ ผ่านเข้าไปเล่นในรอบ3เลยแต่ฤดูกาลนี้ก็อย่างที่ทราบกันดีนะครับแมนยูไม่ได้ไปเล่นใน ฟุตบอลยุโรปสักรายการเดียวก็เลยต้องเริ่มตั้งแต่รอบ2ซึ่งย้อนกลับไปนะเมื่อสักประมาณ10ปีที่แล้วนะผมขออภัยไม่ได้ดูข้อมูลมาใช้ความจำอย่างเดียวเลยน่าจะเป็นยุคสมัยของอาจารย์หลุยส์นะฮะหลุยส์ฟานกาวเคยนะฮะไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรปแล้วก็ต้องลงเล่นตั้งแต่รอบ2ของลีกครับนะตอนนั้นก็ยังไม่ได้ใช้ชื่อว่าน้าแอดครับนะปรากฏว่าไปโดน <laughs> ทีมสุกี้ยากี้นะฮะศึกหม้อไฟจิ้มจุ่มเลยโดน MK ดอนนะฮะระเบิดโถส้วม4-0ตกรอบตั้งแต่หัววัน <laughs> นะแล้วตอนนั้น MK ดอนก็เนี่ยแหละระดับลีกวันลีกทูนะครับจำไม่ได้เหมือนกันตอนนั้นเขาอยู่ลีกไหนส่วนค่ำคืนวันนี้นะครับ ตี 2ตามเวลาของบ้านเรานะฮะถ่ายทอดสดทางโมโนแม็กซ์นะครับศึกคาราบาวคัพรอบ2คู่เอกของค่ำคืนวันนี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะยกพลไปเยือนกริมสบี้ทาวน์นะกริมสบี้ทาวน์นี่เป็นทีมระดับลีก2หรือดิวิชั่น4ของอังกฤษนะฮะสถานการณ์ปัจจุบันกริมสบี้เนี่ยยังไม่แพ้ใครเลยนะครับในฤดูกาลนี้คือลีก2เนี่ยเขาเตะไปแล้ว5นัดนะลงเล่นไป5นัดยังไม่แพ้ใครหรือไร้พ่ายนั่นเอง <laughs> นะกริมสบี้เป็นทีมที่ไร้พ่ายแล้วก็อยู่ในอันดับ4ของตารางลีก2ก็คาดว่ารูเบนอโมริมคงจัดทีมแบบผสมผสมกันนะครับจะเอาตัวจริงลงแบบเต็มอัตราศึกมันก็ดู มันก็ดูเก่งๆนะดูแบบโอ้โหมึงเจอทีมลีกทูแล้วมึงเอาแบบเอาตายขนาดนั้นเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ที่สำคัญเดี๋ยววันเสาร์นี้มีคิวเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบิร์นลี่แล้วแมนยูยังไม่ชนะใครนะฮะในพรีเมียร์ลีกเพราะฉะนั้นนี่คือไฟต์บังคับว่าต้องชนะเพียงสถานเดียวเท่านั้นนะก็เป็นได้ที่รูเบน อโมริมจะจัดแบบกักๆผสมผสมกันไปแต่ที่แน่ๆนะครับเชื่อว่าศูนย์หน้าคนใหม่อย่างเบนจามินเชชโกเนี่ยน่าจะได้ลงตัวจริงสักทีหนึ่งคือพูดง่ายๆว่าตอนนี้ต้องการเกมต้องการ match fitness นะครับเพราะฉะนั้นต้องการความ การปรับตัวให้เข้ากับเพื่อนร่วมทีมก็มีโอกาสนะครับมีโอกาสสูงมากที่หัวหอกทีมชาติสโลวีเนียผู้นี้จะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงก็ภาวนานะฮะว่าเอานะเจอกริมซี่เปิดตัวสวยๆนะครับยิงให้ได้สักประตูหนึ่งหรือมีส่วนร่วมกับเกมโชว์ฟอร์มดีๆเพราะว่าถ้าเล่นไม่ดีถ้ายิงไม่ได้นะแอสซิสต์ไม่ได้พรุ่งนี้นะฮะมันก็จะมาในรูปแบบของไวรัลนะฮะเป็นมีมมั่งอะไรมั่งในโลกโซเชียล <laughs> ส่วนเรื่องที่จะนำมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับก็ต้องขอย้อนกลับไปในค่ำคืนแห่งความแค้นคลั่งที่เซนต์เจมส์พาร์คนะครับพรีเมียร์ลีกเปิดฤดูกาลมา 2 นัดโอ้โหนี่คือเกมยอดเยี่ยมประจำ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาก็ว่าได้นะค่ำคืนแห่งความแค้นคลั่งอุดมไปด้วยดราม่าและก็ความบ้าระห่ำสุดๆนะครับมีครบทุกรสชาตินะนำก่อนนะถูกตีเสมอใบดงใบแดงนักเตะบาดเจ็บต่อทดเวลาเจ็บมีการยิงประตูมีการแจ้งเกิดของดารารุ่งรัศมีวัยเพียงแค่16 ขวบเท่านั้นโอ้โหก็ถือว่าเป็นเกมที่มีอัตราความเดาเลยน้องเนี่ย 80,000 นะ 80,000 ตีนถีบเลยเกมนั้นถามผมว่าเลือกใครนะฮะถามว่าถ้าต้องเลือกใครเป็นผู้เล่นทรงคุณค่าหรือ Man of the Match เนี่ยคำตอบของผมคือโดมินิกโซบอสไลนะครับนะวันนั้นถือว่าเล่นได้ยอดเยี่ยมเลยผมใช้คำนี้นะใช้คำว่ายอดเยี่ยมจริงๆตอนแรกเนี่ยนะครับจากการมาของผู้เล่นค่าตัวแพงที่สุดในประวัติศาสตร์ของฟุตบอลอังกฤษฟลอเรียนเวียสนะครับการมาของฟลอเรียนเวียสเนี่ยทำให้สถานะของโดมินิกโซบอสไลขวัญใจของสาวๆชาวหงแดงนะครับทำให้สถานะของนักเตะผู้นี้เนี่ยสั่นคลอนเพราะว่าเล่นในตำแหน่งเดียวกันนะฮะของระบบ 4-2-3-1 นั่นก็คือหน้าต่ำหรือผู้เล่นหมายเลข 10นะโซบอสไลเมื่อฤดูกาลที่แล้วที่หงแดงคว้าแชมป์เนี่ยเขาประจำตำแหน่งผู้เล่นหมายเลข 10 เป็นหน้าต่ำยืนอยู่หลังหัวหอกตัวเป้าในขณะเดียวกันเนี่ยฟลอเรนเวียสก็เล่นตำแหน่งนี้นะครับเล่นตำแหน่งนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้เล่นอย่างฟลอเรนเวียสที่มาใหม่ด้วยค่าตัวมหาศาลเนี่ยก็น่าจะได้ลงตัวจริงอัตโนมัตินะฮะรวมถึงเรื่องของชาติตระกูลทางลูกหนังด้วยนะก็มันก็เลยสร้างความลำบากใจให้กับโซบอสไลหรือที่ เด็กหงเรียกเขาว่าโซโบเนี่ยนะสั่นคลอนเล็กน้อย ผมก็คิดแล้วล่ะว่าเอ้ยเอาแล้วเดี๋ยวฤดูกาลเนี้ยถ้าเวียสมาเขาได้ลงอัตโนมัติสงสัยโซโบนี่ต้องเอาตูดไปวางบนม้านั่งสำรอง หรือไม่ก็ต้องขยับขยายไปเล่นตำแหน่งอื่น ซึ่งเราเห็นนะครับว่าในช่วง pre-season เนี่ยท่านเจ้าอาวาสแห่งวัดห้วยหงทองนะครับน้ำพุไม่มีนะห้วยหงทองอย่างเดียวไม่มีน้ำพุนะฮะโทษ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 ท่านเจ้าอาวาสวัดห้วยหงทองเนี่ยพยายามหาทางออกให้กับโซโบของพวกพี่ๆนะครับด้วยการขยับลงมาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางเนี่ยผมก็มองว่าดาวเตะชาวฮังการีผู้นี้มีคุณสมบัตินะครับด้วยสไตล์การเล่นที่พุ่งพล่านบ้าพลังนะฮะอุดมไปด้วยพละกำลังคือเวลาโซบอสไลลงเล่นเนี่ยก็จะวิ่งเยอะนะครับวิ่งขบฏบี้แม้ว่าจะเป็นผู้เล่นแนวสร้างสรรค์เกมรุกหมายเลข10ก็ตามแต่ใช้พลังงานสูงมากในแต่ละเกม1คือนะฮะเป็นผู้เล่นที่มีความทุ่มเทวิ่งนะครับ2โซโบสไลเนี่ยเป็นคนวางบอลยาวได้แม่นยำนะครับนี่คือคุณสมบัติที่มันสามารถขยับลงมาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางนะฮะเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางได้อย่างไม่ขัดเขินปัญหาคืออ่ะตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางเนี่ยมันจะมี2คนนะคนหนึงอาจจะเป็นตัวรับอีกคนหนึงอาจจะเป็นหมายเลข8คอยเชื่อมเกมปัญหาคือลิเวอร์พูลเนี่ยมีมิดฟิลด์ตัวรับถาวรเลยนะครับที่ยึดตำแหน่งตัวจริงถาวรเลยคือถ้าไม่ลาป่วยไม่ติดโทษแบนยังไงก็ได้ลงตัวจริงแน่ๆนั่นก็คือไรอันกราเฟนแบร์กถ้าเรามองแบบนี้นะฮะว่ากราเฟนแบร์กคือตัวหลักนะฮะที่ไม่มีทางถูกตัดออกจากตำแหน่งตัวจริงแน่ๆเท่ากับเหลืออีกหนึ่งตำแหน่งให้แย่งชิงกันหากอาร์เนอร์สล็อตเอาโซโบนะครับมาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางมันยังมีอีกหนึ่งคนที่จะต้องแย่งชิงตำแหน่งนั่นก็คืออเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับในช่วง pre-season เนี่ยแม็กอลิสเตอร์ไม่ค่อยได้ลงเล่นกับทีมหายเจ็บกลับมาช้าเราก็จะเห็นว่าเขาก็จะใช้กราเฟนแบร์กกับโซโบเนี่ยเป็นคู่มิดฟิลด์ตัวกลางก็ถือว่าทำได้ดีพูดแบบนี้แล้วกันนะถือว่าผลงานของโซบอสไลในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางเนี่ยไม่เลวย้อนกลับไปในเกมนัดเปิดฤดูกาลของลิเวอร์พูลที่เอาชนะบอร์นมัธ4-2 เกมนั้นนะครับกราเฟนแบร์กติดโทษแบนอาร์เนอร์สล็อตก็ใช้โดมินิกโซบอสไลกับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์เนี่ยยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางคู่กันก็ทำหน้าที่ได้ไม่เลวแต่เกมล่าสุดนะแม็กก้านี่หายไปเขาก็เอาตามผังเนี่ยเขาให้เคอร์ติสโจนเล่นแล้วจับโซโบไปยืนแบ็คขวาเนื่องจากเจเรมี่ปิงปอง ไอ้เหี้ยไม่มีลูกคู่คอยทักนะฮะทักตัวเองก็ได้เนื่องจากเจเรมี่ฟริมปองนะครับมีอาการบาดเจ็บลงเล่นไม่ได้ในขณะเดียวกันแบ็คขวาที่มีอยู่อย่างโจโกเมสหรือคอนเนอร์แบรดลีย์เนี่ยก็ดูเหมือนจะยังไม่ฟิตเพียงพอที่จะลงตัวจริงหรือฟิตเพียงพออันนี้ก็ไม่ทราบได้แต่ที่แน่ๆนะครับตามผังเนี่ยเขาให้โดมินิกโซบอสไซเนี่ยสวมบทแบ็คขวาวงเล็บว่าจำเป็นตอนผมเห็นผังผมยังเถียงเลยเฮ้ยผมไม่อยากเชื่อว่ะผมมองว่าน่าจะเป็นเคอร์ติสโจนมากกว่าที่ถูกขยับไปเล่นเป็นแบ็คขวาเพราะว่าก่อนหน้านี้เคอร์ติสโจนก็เคยนะฮะรับบทสวมบทแบ็คขวาจำเป็นมาแล้วโซโบน่าจะมีประโยชน์มากกว่าถ้าอยู่ในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางคู่กับกราเฟนแบร์กปรากฏพอเกมเริ่มเห็นนะฮะเห็นตำแหน่งในสนามก็โอเคเข้าใจแล้วเขาให้โดมินิกนะฮะหรือที่เพื่อนๆเรียกสั้นๆว่า ดอมนะดอมนะอย่าไปเรียกดมนะฮะดมมันดูแปลกๆเอาดอมดีกว่าเหมือนดอมโทเรโตแห่ง Fast and Furious ประมาณนั้นนะครับเขาให้ดอมเนี่ยไปยืนเป็นแบ็คขวาและต่อไปครับคือสิ่งที่ผมเห็นจากค่ำคืนแห่งความคับแค้นที่เซนต์เจมส์พาร์คนะฮะเห็นจากโซบอสไลในตำแหน่งแบ็คขวาอันดับแรกเลยเฮ้ยเล่นมีวินัยทำตามโค้ชสั่งนะครับไม่เล่นแบบตามใจตัวเองนะครับคือยึดในคำสอนของผู้จัดการทีมมากมีเหลี่ยมนะฮะมีเหลี่ยมในการเล่นแบ็คขวาไม่เสียเหลี่ยมให้กับปีกซ้ายของนิวคาสเซิลอย่างฮาวิบานง่ายๆไม่มีเข้าพรวดไม่มีเสียเหลี่ยมไม่มีโดนหลอกหัวทิ่มหัวตามอันนี้เห็นอันดับแรกอันดับ2นะครับด้วยความมีวินัยเนี่ยเพราะนั้นนะฮะเขาขยับเข้าไปช่วยเกมรับมีอยู่จังหวะหนึ่งบอลเปิดจากด้านข้างแอนโทนีกอร์ดอนหัวหอกของสาริกาดงแม่งพุ่งมาจะชาร์จประตูเป็นดอมนะฮะเป็นดอมโซโบเนี่ยที่พุ่งเข้าไปบล็อกพุ่งเข้าไปทำลายจังหวะได้แบบโอ้โหเส้นยาแดงผ่า16เลยเนี่ยจังหวะชี้เป็นชี้ตายก็สามารถที่จะช่วยทีมได้เท่านั้นไม่พอนะครับนอกจากจะเป็นแบ็คขวาแล้วยัง invert นะก็เราเคยเห็นเหมือนตอนเทรนต์ทำอ่ะ invert นะฮะขยับหุบเข้าไปตรงกลางไปช่วยเกมในแดนกลางซึ่งสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือโอ้โหนิวคาสเซิลเขามาแรงเขามาหนักนะฮะเขามาเร็วเพราะฉะนั้นเนี่ยแดนกลางลิเวอร์พูลสู้ไม่ได้โซบอสไลก็ต้องเข้าไปช่วยนะหุบเข้าไปช่วยเคอร์ติสโจนหุบเข้าไปช่วยไรอันกราเฟนแบร์กแต่ จุดที่มันสำคัญที่สุดนะไฮไลท์มันอยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่100จังหวะเคาะบอลของลิเวอร์พูลนะฮะเหมือนเล่นลิงซาร่าปาดเข้ามาโซโบวิ่งเข้าชาร์จแต่มีตัวเกาะหลังประกบอยู่นะด้วยเซนส์บอลที่สูงส่งเขาข้ามบอลนะครับข้ามบอล ไปให้ไอ้เจ้าหนูริโอเอ็นโกมูอาซันโวประตูชัยแจ้งเกิดคลอดนะฮะทำคลอดเจ้าหนูผู้นี้แบบเต็มตัวเลยทีเดียวยอดเยี่ยมมากครับดอมโซเบอร์ <laughs>